เมื่อพูดถึงการสำรวจอวกาศแต่ละหน่วยงานก็มักจะออกแบบหุ่นยนต์ให้ไปสำรวจนะคะ โดยหุ่นยนต์เองก็มีรูปร่างที่หลากหลายค่ะ ล่าสุดนาซาออกแบบหุ่นยนต์ที่มีรูปร่างคล้ายงู เพื่อให้เตรียมปฏิบัติภารกิจสำรวจดวงจันทร์ของดาวเสาร์ว่าจะมีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตหรือไม่ค่ะ
การเคลื่อนไหวที่เหมือนงูเลื้อยเข้าถึงจุดต่างๆได้ และเดินทางได้บนพื้นที่หลากหลายรูปแบบ เป็นลักษณะเด่นของหุ่นยนต์ Exobiology Extant Life Surveyor หรือ EEL พัฒนาโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรของ NASA หุ่นยนต์ EEL สามารถเดินทางผ่านภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นหลุมบ่อ หรือรอยแยกบนดาวเคราะห์ต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มนุษย์อาจเข้าถึงได้ลำบาก หุ่นยนต์ได้รับการออกแบบให้เคลื่อนที่ผ่านพื้นผิวประเภททราย หิน น้ำแข็ง และว่ายน้ำได้ คล้ายกับการนำความสามารถของงูและปลาไหลรวมเข้าด้วยกัน
Is 790 million miles away.
อิลมี แผนที่จะถูกส่งไปสำรวจหา ร่องรอยสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์เอน
It is one of the most ambitious projects to date
เซลาดัสของดาวเสาร์และ
to find extant life
สถานที่อื่นๆในระบบสุริยะ
beyond Earth.
ทีมงานของ
Enceladus, the Exobiology Extant Life Surveyor,
NASA Jet Propulsion Laboratory
or EELS robot,
ตั้งเป้าว่าจะให้หุ่นยนต์ เจาะผ่านพื้นผิวน้ำ
will deploy and traverse to the edge of the vent opening.
แข็งของ เอนเซลาดัสลงสู่ มหาสมุทรเบื้องล่างให้ได้
It will assess its surroundings and anchor to react to plume forces
ซึ่งเชื่อกันว่า มีมหาสมุทรที่เป็นของเหลวอยู่ใต้น้ำแข็งนั้น และอาจเป็นที่อยู่ อาศัยของสิ่งมีชีวิต
before placing its sensor head into liquid water is near. This is the predicted high tide point where boiling of the ocean or gas exsolvation from the liquid is driving the plume. Ice skates
ความ ยาวกว่า 5 เมตร
to grip and move the robot forward against the plume forces.
น้ำหนักเกือบ 100 กิโลกรัม มาพร้อมกับความสามารถในการประมวลภาพแบบ 3 มิติ และส่งภาพ แบบเรียลไทม์
We will attain a huge amount of information about the mechanisms driving the plume
จากกล้องตรงส่วนหัว นอกจากนี้ยัง สามารถบรรทุกอุปกรณ์ทาง วิทยาศาสตร์
and the liquid below.
ที่สามารถตรวจจับความดันใต้ผิวดิน การนำไฟฟ้า และอุณหภูมิ
To truly characterize liquid water is near.
ได้
This is the predicted high tide point where boiling of the ocean or gas exsolvation from the liquid is driving the plume. Once in the liquid, eel swims using the instrument.
เมื่อปีที่ผ่านมากลุ่มนักวิจัยได้นำหุ่นยนต์งูตัวนี้ไปทดลองใช้ที่ธารน้ำแข็งอาทาบาสกาและบริเวณรอบภูเขาไฟมีเกอร์ในประเทศแคนาดา โดยผลการทดลองครั้งนี้นับได้ว่าเป็นก้าวแรกในการสร้างหุ่นยนต์ที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถเข้าสำรวจพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึงได้ และจะทำให้การสำรวจดวงจันทร์บริวารของดาวเสาร์เป็นไปได้ง่ายกว่าเดิมในอนาคต นาซาคาดการณ์ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสำรวจดวงจันทร์โครงการอาร์ทิมิสเพื่อช่วยเหลือนักบินอวกาศในการทำภารกิจต่างๆ ผ่านการควบคุมระยะไกล เช่น การสำรวจน้ำแข็งที่หลงเหลือในหลุมอุกกาบาตหรือปล่องทางไหลของลาวาโบราณใต้ดิน ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงได้ จากหุ่นยนต์ที่เข้าถึงพื้นที่ภัยพิบัติเพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่กู้ภัยในการค้นหาผู้รอดชีวิต สู่หุ่นยนต์ที่สามารถเลื้อยได้ในทุกสภาพพื้นผิวในดาวดวงอื่น นี่คือการทลายขีดจำกัดของมนุษย์ ที่แม้ไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยตนเอง แต่องค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ช่วยหาคำตอบของปริศนาที่ซ่อนอยู่ในจักรวาล